Where's the father? Get over here, huh?
หลังจากต้องใช้เวลาอยู่ในเรือนจำเมียนมาเป็นเวลาเกือบ หก เดือน แดนนี่ เฟนสเตอร์ ผู้สื่อข่าวอเมริกัน ได้รับอิสระและเดินทางกลับถึงนครนิวยอร์กในวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นแล้ว ท่ามกลางการต้อนรับพร้อมน้ำตาของสมาชิกในครอบครัวค่ะ การเดินทางกลับถึงบ้านเกิดของเฟนสเตอร์นั้นเกิดขึ้นหลังอดีตผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวออนไลน์ฟรอนเทียเมียนมาได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันจันทร์ และส่งมอบให้กับบิล ริชาร์ดสัน อดีตทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติ ซึ่งเป็นผู้เดินทางไปเจรจากับรัฐบาลเมียนมาให้ปล่อยตัวชาวอเมริกันผู้นี้ เฟนสเตอร์คือหนึ่งในผู้สื่อข่าวและผู้ที่เกี่ยวข้องในแวดวงสื่อกว่า หนึ่งร้อย คน ที่ถูกกองทัพเมียนมาจับกุมตัวไปหลังเหตุรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนของนางองซานซูจีเมื่อหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
It's a long time coming, you know. It's a day, it's a moment that I've been imagining so uh, so intensely for so long.
เฟนสเตอร์ในสภาพผมเผ้าและหนวดเครารุงรังเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว
Uh,
หลังก้าวออก
Get a hold of my uh, my family at Frontier Myanmar.
มาจากเครื่องบินที่สนามบินในนครนิวยอร์กว่า
Uh, I still haven't been able to communicate with them.
ความ รู้สึกของตนที่ได้ กลับมาบ้าน เกิดเป็นช่วงเวลาที่
There's still a lot of work to do over there.
ตนจินตนาการเฝ้ารออย่างมากมาเป็นเวลานานแสนนานแล้ว
But, you know,
และว่าเป็นความรู้สึกที่
obviously for at least a couple weeks, I'm just gonna be focused on these folks here.
เกินกว่าที่จินตนาการ ไว้ทุกอย่าง ด้วย และเมื่อผู้สื่อข่าวชาวอเมริกันผู้นี้เดินทางถึงโรงแรมที่อยู่ติดกับสนามบิน โรสซึ่งเป็นมารดาของเขายืนรอรับอยู่ก็โผเข้ากอดบุตรชายพร้อมกับบิดาและพี่ชายของเขาทันที ในระหว่างรอเปลี่ยนเครื่องที่กาตาร์ในช่วงดึกของวันจันทร์ที่ผ่านมา เฟนสเตอร์เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวได้ว่าสภาพร่างกายของตนนั้นปกติดี และไม่ได้มีปัญหาการอดอาหารหรือถูกทุบตีใดๆระหว่างถูกควบคุมตัวในเมียนมานะคะ ทั้งนี้ในช่วงที่ถูกคุมขังในเรือนจำเมียนมาเฟนสเตอร์เคยบอกกับทนายความว่าตนอาจติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่เจ้าหน้าที่เรือนจำปฏิเสธคำกล่าวอ้างดังกล่าวไปแดนนี่ เฟนสเตอร์ถูกจับกุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ที่สนามบินนานาชาติในนครย่างกุ้ง ขณะกำลังเดินทางกลับไปยังสหรัฐ
So everything that everybody was able to do um,
และเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาศาลเมียนมาสั่งจำคุกเขาเป็นเวลาสิบเอ็ดปี
within their mandates, just time at work. Um,
ในข้อหา แพร่กระจายข้อมูลเท็จและ
and I'm incredibly grateful to.
ให้ร้าย
Uh,
ติดต่อสื่อสาร กับองค์กรผิดกฎหมาย
no, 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 no. It was you. Uh,
และฝ่าฝืนกฎเกี่ยวกับวีซ่า โดยก่อนหน้าที่ศาลจะมีคำพิพากษาดังกล่าวออกมา เฟนสเตอร์ได้รับแจ้งว่ารัฐบาลทหารเมียนมาเพิ่งยื่นฟ้องตนเพิ่มเติม ซึ่งอาจทำให้ตนมีความเสี่ยงที่จะต้องถูกลงโทษจำคุกตลอดชีวิตค่ะ
Feels great to get Danny back home.
ด้านบิล ริชาร์ดสัน อดีตทูตสหรัฐ และอดีตผู้ว่าการรัฐนิวเม็กซิโกได้กล่าวว่า ตนรู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นแดนนี่กลับถึงบ้าน ซึ่งทำให้ทุกอย่างที่ทุกคนช่วยกันทำนั้นคุ้มค่าจริงๆค่ะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณผู้รายงานค่ะ
Yeah.
Whatever you guys want to do.